เหมือนกัน
ตายอะ
เออ
ขยันตายแต่ว่า
ไม่ไป
เป็นช่วงก็น่าจะ
อืม ช่วงอะ
ตรงข้ามบ้านเรา
ไอ้
ล็อกเครื่องด้วยว่ะ
ยโอนี่
โอนี่เหรอ
โอนี่จังโอนี่จัง
โอนี่ด่านนี้ด้วย
นี่จัง
โอ้ยังโล่ง
วิ่งมาเจอพอดีแต่เหมือนจะไม่เห็น
เออเฮ้ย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  ออกไปแล้ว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 ไปหาเครื่อง เดินตามโอนี่ไปเขามีเครื่อง เขารู้ว่าเครื่องอยู่ไหน
เออเขามาหาฉันแล้ว
รู้เคยอยู่ไหน
อยู่ข้างคน
ไง เนี่ย
แปะโทเทมอยู่หนึ่งอัน
เอ้ามันให้ตีอ่ะให้ซ่อมเหรออะไร
อ้าว
ไงเขาไปฟังไม่ทันเลยวะมันทำคุยนั่นแหละเลย
โอ้ขึ้นไปบอก
ไม่นี่ ใจ
มันหลอกเหรอ
ไม่หรอก
หลอกลวง
ไปเจ๊เจ๊กเลือดเจ๊เจ๊กเลือด
นั่นไงแจกเลือดแล้วเอาแล้ว
แล้วมาแล้วมันมาแล้วเพื่อเจ๊กเลือดมันคนละ
เอ๊ะเหมือนมันจะเมื่อกี้มันตีที่เครื่องอ่ะมันมาได้อันนี้อ่ะ
อ้าวแล้วตอนนี้มันไล่อยู่ปะล่ะ
เราลงไปถามมาแล้ว
ไล่แล้วอ่ะไม่ไล่แล้วอ่ะมันไปที่อื่นแล้วอ่ะ
อ้าว
โอ้ขึ้นไปเจ๊กเลือดเลือด
เฮ้อ
หาขี้แล้ว
เดี๋ยวมันเฮ้อนะ
อืม
นั่นไง
โอ้ย
อ้าว
รอแขวนแล้วเฮ้อชัวร์ นั่นไง
เออ
ใครอยากก็จะ พอแทน
นั่นไง
มันมาแน่
มีรูน มีเฮกรูนเนอะ
มีรูน มีเหมือนเออมีรูน
ไปแล้วไปหาสองคนไปหาสองคน
เห็นละ
ไปหาคนที่ยืนอยู่ที่เดิมอ่ะ
ไม่แล้ว โอ้โห
ข้ามหน้าต่างมาเจอเลยอ่ะ
คุณไฟเจ๊
อุ้มเลยว่ะ
ลอยให้ฉัน
ตรงนี้คอมโบได้สบายแล้วเนี่ยครับเราเนี่ยแต่
อืม
เอาเก็บเลือด
เยอะแยะเลย
พ่อกำลังไปหาสองคนฮิวสามคนฮิว
เจ๊เปล่า
หืม
ต้องรีบฮิวอ่ะ
เข้าไปในบ้านต้องให้แล้ว
ฮิวตรงนี้ฮิวตรงนี้
มาเลย
ต้องรีบฮิวไม่งั้นจะไปแจกเลือดเขาอีก
ได้เลยเดี๋ยวเราซ่อมเครื่องนี้ไหม ไปเลยน้องเข้าไปบ้านเขา
เอาเลย ฮะ
เออเดี๋ยวไอ้ตื่นแล้วก็ไป
โอเค
โอ้บริบอกกันสุดเจ๊เครื่องมันนี่เครื่องมันนี่เจ๊ไปไหน
เล่นครูไป
เจ๊ไปซ่อมเครื่องเก่าเจ๊ไงคงหมดแล้วแหละ
ลงไปเลย
ไม่รู้ด้วยแฮกรูนอยู่ไหนครับ
มีแผนที่แดงอ่ะ ยังไม่ได้ไม่อยากแกะอะ
มีตรงนี้
<laughs>
อะไร
ไม่อยากแก่ลุก infinity
เขามาหาเรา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 
infinity ได้
อ้าวเขาไป
ว้ายทำไมต้องเป็นฉันอีกแล้วเนี่ย ขออย่างก็พนักงานขอล่นหน่อยแล้วขอล่นหน่อย
เป็นไฟ
ตะกี้ที่มันตีเครื่องเพราะว่ามันน่าจะลบไม่ตีเปิดเป็นคนวาง
ปั่นไม่เสร็จด้วยว่ะ เอาแล้วว่ะ
เปิดตีไปแล้ว
ดิวเรียกว่าไว้
มันมีโอ้เปิดไม่เปิดมีทั้งหลังเปิดมันจะลูกเอง
มันวิ่งมา
เฮ้ยแกะโทเทม
เป็นอย่างได้เป็นลูกเองก็ได้
จุกอยู่
ดิวเปิ้ลไปแล้ว อย่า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  อย่าพึ่งอย่าพึ่ง แล้วตอนสำคัญมันจะลุกเองได้ไง
สำคัญมันจะอู้เปิดนะคะ
ยังอยู่ยังอยู่อยู่บ้านเล็กอยู่ บ้านเล็กอยู่บ้านเล็กบ้านเล็กอยู่บ้านเล็กอยู่
เออ
อยู่บ้านเล็กอยู่บ้านเล็กอยู่บ้านเล็ก
ฮิวอยู่ฮิวอยู่
บ้านเย็กบ้านเย็ก
ยัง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 
ให้มันได้ส่องไฟฉายปิดๆเลยอ่ะ
ปั่นนี่ก่อนปั่นนี่ก่อนไป เข้าไป
ไม่เอาแล้วนะไปที่อื่นแล้วนะ
เลย
มาแล้วมาแล้ว
เอาจนอันตีหมดอะเอาดิ <laughs>
เออ
สุดยอดเลย
สวยสวย
ไม่น่าจะมีไอ้นี่อะไรนะฉงน
โอ้โห
ตันแล้วโดนตีใช่ไหมได้ยิน
โอ้ย
อุ้ยเอาแล้ว ตัวนี้มาเล่นบ้านเล็กกับมันได้นะใจนิ่งๆหน่อยอ่ะได้อยู่
เครื่องกำลัง
เออ
สวย ทีเดียวเครื่องเมื่อกี้นั่นไงโทเทม
ไปเลย เครื่องไหนอะแล้วรถเคนนี่
เครื่องเมื่อกี้ที่กำลังมาซ่อมกันอ่ะ
แก
เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องโอ้โหไม่ทันแล้วอ่ะ
โทเท มไฟอยู่ที่รถเคนแต่ไม่แกะได้เปล่า
อ้าวไม่แกะก็ได้แล้วแต่
มีลูก ตีอ่ะ
ตอนแรกกะว่าจะให้แกะแล้วเอาเครื่องนี้99ไว้ไงมันเป็นงั้น3เครื่อง ดูจากโซนปั่นแล้วน่าจะเป็น3เครื่องติดอ่ะ
ไม่ติดนะ
แต่ฝั่งนี้หมดเลย
มีรถเคนหนึ่งอัน
ไม่ติดใช่ไหม
เออ
อ่ะไม่ติดก็ไม่ติดโอเค
ไม่ติดไม่ติด
เอาหมดแล้วเว้ย
ตัวนี้ต้องนิ่งๆหน่อยตัวนี้ถ้าเดินวนกับมันได้
ไม่รู้มันจะมีโนวันหรือเปล่าถ้าโนวันก็ไป
ไม่รู้อะ
อู้แจ็คเรื่องอีกครั้ง
หา โทเทมไฟอยู่ตรงรถเคนแดงอ่ะ
อือฮึ
นั่งเฝ้าอยู่
เขามา
ไม่เป็นไรให้
ฉีกเรื่อยๆเอารู้เฉย
เหมือนเขามาไม่เป็นไรแล้วอีกคนก็โดน
อยู่กับผม อยู่กับผม ไม่เออยังอยู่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 
โอ้ยกองพยาบาลไม่ได้ใจเลยอ่ะ
เย้
เอ้ย
แม่งแมท LT ไม่เอาเอ้ย เอา ปั่นไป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  โอ้ยแขวนตรงโทษคนปั่นอะ แขวนตรงคนปั่นว่ะ
โอ้ย แม่เจอได้ยังไง
เอ้าวิ่งเข้าบ้านเล็กเขาไม่เอาเลยว่ะ
อยู่แถวบ้านเล็ก
แจกเลือดจ้าแจกเลือดจ้า
กลับมา
เขากลับ
เอาเลย
ไม่กลับมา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 
มาว่ะ
นั่นไง เห็นละ ไม่มีไม้หรอตรงนั้นอะ
มีไม้อยู่นะ
ข้างไหนอะเครื่องตรงนั้นเหรอ
เป็นเซซ่อมไป เดี๋ยวผมฮิวตัวเองกันดีก่อน
อุ้ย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 แจกเลือดเกินแจกเลือดเกิน
นั่นไง
ใช่ใช่
แจกเลือดเกินแจกเลือดเกิน
ผมมาทางนี้แน่ๆไปแล้วเจ้า
ไอ้จูกแบบพอเนี่ยพิมพ์อันนี้อยู่อ่ะ พิมพ์โทรศัพท์อยู่อ่ะมันโดนดัด
เออ
วิ่งแบบไล่ทิศทาง
อ้าวไปไหนของมันวะน่ะ
กลับมา
ไล่ไล่
ต่อ ไอ้ไข่มุ้ยอยู่กลางทุ่งกำลังกลับมา
คนเนี้ย
เกินไปเจ๊โอ้เกินอ่ะเกินฟังนะเฮ้ย
วิ่ง ไป เกินไป ไข่ยาแตก
เอ้ยมันปิดไปแล้ว เปิ่นจูกแบบไล่ทิศทางมันตีแบบได้
โอ้เกินไปมาเปิ้ลเลยสิ
ผมอยู่เล้าหมูแล้วทั้งนั้นน่ะ ปั่นอยู่เล้าหมู
เครื่อง นี้เสียไปน่ะเฮ้ยระวังนะระวัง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 เดินสิสองหัวนมมันสองหัวนมมัน
เอาตัวน้ำมัน
เจ๊ไปส่องก้นมันเนี่ย
มันมาเคยโดนซองโดนเลยอ่ะ มาโดนจริงๆเข้าบ้านน้อยกลับมาเลย
ดึงเลยก็ได้นะเจ๊เป็นหมีนี่ ตรงหันไม้ได้ไปละแต่ข้างแม่ท่านยังไม่ได้
มันปิดไปว่ะ
ผม40%แล้วกันเดี๋ยวผมปั่นเครื่องนี้เอง
ดิวดิวเข้าไปช่วย
เข้าไปไม่ได้เลยจ้า
มันจะเพิ่งมันไล่เปิ้ล
มันเป็นยามเลยอ่ะ
เออ
มันไล่เปิ้ลมันไล่เปิ้ล
เดี๋ยวเจ๊เออนะนั่นนะเดี๋ยวมันจะไล่ไปละ
ละ
มันไล่เปิ้ลมันไล่เปิ้ล
ไปเลย ฮิวก่อนเป็นซ่อมอยู่คนมา
70% แล้ว
ซ่อมเลยซ่อมเลยซ่อมเลย
หาประตูเลยก็ได้นะ
มาหาเปิ้นว่ามัน
80% แล้ว
คือเงียบกันเลย
โอ้โหไปหาประตูเลย 80% แล้ว
ไปเลย มันเอาเปิ้น
90% แล้ว
เออทุกคน
ปุ๊บเต็มลงมือ
มันหึ่มมันกินเลือดไปแล้วมันหึ่ม
อ่ะฮิว กันไหมอ๋อ ประตูอยู่ไกลกันอยู่
หาเขาหาเขา
ฮิวช้าจังวะ มีนี่เหรอ
ไม่มีนี่
ทำไมฮิวช้าจังอะ
นั่นสิ
ช้ามากเลย
มันมาหาเปิ้นแล้ว
เฮ้ย
เอาอย่างเนี้ยอย่างเนี้ย
มันมาเช็คประตูแล้วมันก็วิ่งไปละ
รถโจร
แม่งเงยเห็นอยู่อะ
โดน
อุ้ม
โอมาน่าจะแขวนตรงหน้าประตูเนี่ยเปล่า
ไม่
แล้วหน้าประตูกับเซฟเฮาส์กันพี่
เอลงห้องวีลงห้องวี
เออมันหันหลังมันส่งแก้ว
ลงห้องวีว่ะ จะโซนแล้ว
จะได้ก็ไปขายโดนอยู่ดีมึงดิ้นดิ้นเด้อ
มันโซนละ
มีบอลโลพี่
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยค้าง
บั
ค้างค้างค้าง
กเฉย
เฮ้ยทำไม
อ้าวแล้วมันอุ้มใครไม่ได้นะ
ประตู 99
มันอุ้มใครไม่ได้นะงั้นน่ะ อ้าวทำไมอ่ะกูไป
เนี่ยเดี๋ยวย่าลงไปช่วย
เห็นกับฆาตกรเฉยเลยกูไปเห็นว่ากูเป็นฆาตกรเฉย
ตามมาตามมาตามมันมาตรงล่าง
มันเป็น มันเป็นคนเบงขี้อ่ะ มันต้องเป็นคนเบงขี้อ่ะมันกอดเสาอ่ะ
<laughs> ค่ะคุณฮะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย ช่วยไม่ได้แล้วเท่านั้นน่ะมันโซนแล้วช่วยไม่ได้แล้วไปเลยออกเลยออกเลยออกเลย
ถ่ายรูป
ออกเลย
มาหน้าประตู
โอเคโอเค
พอบักด้วยเนี่ยตอนเนี้ย
อยู่ไหนวะ
คือกูเห็นกูเดินกูอยู่กับฆาตกรเนี่ย
เออ
เป็นพวกคนขี้อ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปเก็บไว้
<laughs> ถ่ายรูปมาโชว์เลยสิ
เฮ้ยกูเป็นฆาตกรได้ไงแล้วเห็นฆาตกรเป็นอะไรนะเป็นแบบ third person อะ แล้วเห็นฆาตกรเป็น third person อะโอ้โห
เออ
เห็นหมดเลย
บักเฉย
นี่บั๊กเฉยเลย
เดี๋ยวลองเราลอง
เอ้ยแล้วคือไม่ต้องกดเฟส 2แล้วนะแต่เป็นเฟส2ที่แม่งไม่ต้องกดอะไรเลยอะ
โดน โดน
อือฮะ
อ้าว
มันอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนวะ
ไหนแล้วอ่ะ
มันอยู่ประตู
เฮ้ยลุมอยู่ ลุ
อยู่ประตูเลย
มอยู่ลุมอยู่
เห็นแล้วเห็นแล้วหนุ่ม
ลุมอยู่แน่ เพราะมันฟันอะไรของมันอะ
ไปไหนอ่ะ
อยู่ในบ้านเล็กนี่แหละมันโซน
มันน่าจะเดินใช่
มันอยู่หน้าประตูทุกคน เอาไปแล้ว เอาไปแล้ว
ไม่นะผมเห็นเดินอยู่แถวแถวเนี้ยแถวอยู่ในบ้านเล็กตลอดเลย
เอาเหรอ
เออ เนี่ยอยู่ในบ้านเล็กตลอดเลย
มันไปอยู่หน้าประตู ได้ยินเสียงหัวใจวะ
นี่ไง
ต้องลุมอ่ะ
จะออกหลุมไหม
ต้องลุมต้องลุมให้ช่วย
ไม่ถ้าลุมโดนอันตีเนอะ
เออว่ะ
ลองไหมลองไหม
โอ้ยไม่ต้องลองหรอก
เจ็ด
มันปันไปแล้ว
เนี่ยมันเอื้อแล้วเนี่ย เนี่ยมันเดินเนี่ยมันเดินมาเดินอยู่สองประตูอ่ะ
เอามา เข้าไปเข้าไปยังเก่า
มันเข้าไม่ได้อ่ะ เนี่ยมันเข้าไม่ได้
เออ
ไปดีกว่า
บอกออกเลย มันเฝ้ามันเฝ้าแบบเฝ้าจริงๆอ่ะ
ได้กิน
ตายก็ไม่ตายด้วยนะประเด็น
เออเออแล้ว
เออตายก็ไม่ตายด้วย
มา ไง
คือไม่ต้องกดอะไรเลยเว้ยทั้งที่กูเฟสสองแล้วแต่กูไม่ต้องกดอะไรเลย
อ๋อแล้วแค่ตั้งรูปให้กับบานี่ด้วยนะ
มันบักขยับเลย
แคบรูปแคบรูป
ใช่ ไม่ขยับเลยเว้ย คือถ้าสมมุติว่าเอ้ยเมื่อกี้ไม่เปิดประตูใช่ไหม ก็จะแบบ
เออมันก็
ก็จะอยู่ได้อีกนาน
ตาย อ๋อนี่ไง
อ้าว
อ้าว
ต้นครับ
เออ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 ไม่ <laughs> อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
เกิดอะไรขึ้น
เอ้า
กด
ออก
อะไรวะเสียงที่อะไรกัน
กดออกเลย
มึงไม่รอให้เวลามันจบแล้วยังไงกูก็ตายอยู่ดี
เออ หัวร่อนดัด
โยก
รอดเฉย
โยกโยโยกโย
บักว่ะ